สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการ Great Star Art Show ค่ะเพื่อมาพบกับท่านอาจารย์พิชัยนิรันต์ค่ะศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์คะเห็นไหมโยแบบว่าทักทายดูแบบเป็นทางการทางการนะคะ
ครับ
โยท่องมาตั้งแต่ตอนที่จะมาแล้ว
<laughs> อ๋อ ไม่เป็นไรครับ
อาจารย์รู้ไหมคะอาจารย์เป็นศิลปินในดวงใจมาก เป็นคนแทบแรกๆที่โยอยากจะสัมภาษณ์อาจารย์เลยตอนจำได้ว่าตอนนั้นโยติดต่ออาจารย์อาจารย์ยังอยู่อ่าส่วนใหญ่จะอยู่ที่กรุงเทพกรุงเทพใช่พุทธมณฑลป่ะคะตรงแถวนั้น
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณ อืม ครับ ใช่ครับใช่ฮะอยู่นครชัยศรีฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยก็เราก็บอกว่าเอ๊ะเราก็ไม่ได้คิวเพราะอาจารย์บอกว่าให้ขึ้นไปเชียงใหม่เพราะอาจารย์ทำหอศิลป์อยู่ที่เชียงบ้านอยู่ที่เชียงใหม่ใช่ไหมคะ
อืม ครับหนีน้ำท่วม
อ่าอ่าอ่าช่วงนั้นหนีน้ำท่วมค่ะเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นนะคะโยก็ท่วมไปตามน้ำเลยค่ะก็เลยไม่ได้ติดต่ออาจารย์แต่ก็จะเห็นอาจารย์ใน
<laughs> อ่า อืม
Facebook ตลอด
ครับครับอืม
นะคะวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้ขึ้นมาเชียงใหม่ค่ะพลาดไม่ได้เลยงานนี้
ครับ
นะคะอาจารย์คะก่อนอื่นคงต้องสัมภาษณ์อาจารย์ถามว่าเอ๊ะอาจารย์เองเนี่ยเป็นคนนครชัยศรีหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นมีบ้านอยู่ที่นู่น
อ๋ออันนั้น เอ่อ ไปมีภรรยาที่ นครชัยศรีครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ที่จริงอยู่ที่ อ่า ธนบุรีฝั่งธน
แล้ว ครอบครัวของอาจารย์เป็นครอบครัวศิลปินมาก่อนหรือเปล่าคะ
ก็ก็มีคุณปู่ก็เป็นคนใต้อะนะ
ค่ะ
<laughs> นั้นท่านก็ มีนิสัยทางทางด้านศิลปะเนี่ยติด ติดตัวมา
ค่ะ
คล้ายๆคนใต้นี่เขาจะมีเรื่อง ศิลปะอยู่ใน
อยู่ในสายเลือดอยู่แล้วค่ะ
ในสายเลือดฮะฮะ พ่อผมก็ ชอบชอบเขียนรูป
ค่ะ
ชอบศิลปะชอบเขียนรูปทุกวันถ้าถ้าที่ผมเป็นเด็กๆผมก็เห็น
ค่ะ ค่ะเท่ากับว่าอาจารย์ก็เห็นคุณพ่อเขียนรูปตั้งแต่ตอนเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะภาพที่คุณพ่อเขียนเมื่อตอนวัยเยาว์ที่อาจารย์เห็นนะคะ
ฮะ ครับครับ โอ้โหสวยมากเดี๋ยวนี้ผมยังสู้ไม่ได้ <laughs> คือคือคุณพ่อนี่มีสายเลือดศิลปะ
ค่ะ
สูง ท่านไปเห็นอะไรท่านกลับมาทำได้ได้อย่างดีเลย
ค่ะ
แล้วก็ ท่านไปเห็นการแกะสลัก
อือหือ
สมัยก่อนเผาศพต้องทำเมรุใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เวลาจะเผาทีก็สองเมนสามเมนตั้งหยกกล้วยตั้ง ประดับ แกะดอกไม้
ซึ่งจะต้องมีช่างแกะเก่งมาก
ครับครับฮะฮะ
ค่ะ
ยุคยุคนั้นต้องเก่ง
เขาเรียกแทงกล้วยใช่ไหมคะอ่า
แต่แกะแกะแกะสลัก
ค่ะ
หยกกล้วยอะไร
ค่ะ
ก็มีลูกศิษย์มาเรียนกับคุณพ่อเนี่ย
ค่ะแล้วอาจารย์ได้และอาจารย์ได้มีการฝึกกับคุณพ่อด้วยไหมคะการแทงหยวกเนี่ยค่ะ
อยู่ตลอดเวลาฮะ สมัยเด็กๆก็ต้องไปกับคุณพ่อชอบไปเวลาไปแกะนี่ก็
ค่ะ
แกะกัน ทั้งคืนนะนะ
ค่ะ
ก็นั่งดูเขาแกะกัน
แล้วได้มีได้แกะเองบ้างไหมคะขอเขา
ได้ได้ฮะพ่อก็
ชอบแกะแบบไหนมาชอบแกะอะไรมากที่สุดคะอาจารย์
ก็ชอบดอกไม้แล้วก็ แล้วไอ้ที่ง่ายๆคือใบไม้ก็จะมีแกะแชบแชบแชบแล้วก็เป็นใบไม้ว่าสำหรับใส่ประดับกับดอกไม้ที่เขาแกะ
อ่า ค่ะ
ปกติเวลามีการแสดงในกรุงเทพพ่อก็จะจะแอบมาดูเขาแสดงงานอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จนกระทั่ง แกทราบข่าวว่าที่มหาลัยศิลปากรก็เริ่มตั้ง คณะ เป็นโรงเรียนสำหรับ
ศิลปศึกษา
ศิลปศึกษา
ค่ะ
ก็ก็เลยพาผมมามาฝึก
ค่ะ
ที่ในมหาลัยเขาเรียกเตรียมเตรียมมหาลัยศิลปากร
ค่ะ อ่ะ ค่ะ ค่ะเตรียมศิลปากรตอนนั้นอาจารย์เข้าเป็นรุ่นที่เท่าไหร่คะ
อ่าฮะ สิบสามนะสิบสามอ่าฮะแล้วก็
รุ่นที่สิบสามใช่ไหมคะ
พอพอก่อนที่จะมาสอบเข้า
ค่ะ
โรงเรียนเตรียมอาจารย์ศิลป์นั่นก็ทำห้อง
ค่ะ
ห้องฝึกมือ <laughs> อยู่อยู่ในมหาลัยเลยนะ
ค่ะ
ก็อาจารย์ศิลป์ก็เดินดูอะไรเงี้ยแต่ท่านก็ไม่ได้สอนแต่รุ่นพี่มาสอนกัน <laughs> ก็
จำได้ไหมคะว่าตอนช่วงนั้นในรุ่นพี่คนไหนที่มาสอนคะ
ทุกคนเลยเมื่อก่อนมีน้อยไง
ค่ะจะมีใครบ้างคะเออ
อ่าก็มีจันทวีรัชนีกรจันอินสน
ก่อน อาจารย์ลาวันใช่ไหมฮะ
จัน จันลาวันอะไรเงี้ยก็
ลาวัน
เกือบทุกคนน่ะ เขาเขาก็ คล้ายๆว่ามันบอกเข้าไป ตรงนั้นแล้วมันเหมือนเป็นญาติพี่น้องกันนะนะ
ค่ะค่ะ
เราก็รู้สึก อบอุ่นขึ้นนะแต่แต่ก็กลัวๆศิลปะเราจะทำได้ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ก็ยังกลัวเห็น
อ่า
เห็นก็ทำผลงานกันอยู่ในห้องเราก็เดินดูโอ้โหยาก <laughs> เห็นเขียนคนเสมือนอะไรอะไร
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะสนุกไหมคะแต่เดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเรามาคุยกันต่อว่าพอเข้าไปอยู่เตรียมศิลปากรแล้วนะคะชีวิตเป็นยังไงบ้างนะคะและพอเข้าไปอยู่มหาวิทยาลัยศิลปากรแล้วนะคะ
อืม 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 อ่า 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 อ่า
ได้ไปเป็นเด็กศิลปากรจริงๆแล้วเป็นยังไงต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Great Star Art Show ค่ะมาคุยกันต่อค่ะอาจารย์คะเมื่อเมื่อช่วงที่แล้วเราพูดถึงเข้าเตรียมศิลปากรแล้วเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆทั้งหลายค่ะพอได้ไปอยู่โรงเรียนศิลปะจริงๆค่ะ
ครับครับ อ่า คือ อบอุ่นนะนะ
ค่ะ
คล้ายๆว่า ปีสองปีสามเขาก็จะมาคลุกคลีกับ
ค่ะ
พวกเราปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ตอนตอนนั้นก็เตรียมศิลปากรจริงๆตอนเข้าไปก็
ค่ะ
ยังยังอยู่ใน รั้วเดียวกับมหาลัยศิลปากร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเรือนเขียวนะ
อืมคราวนี้ว่าอย่างพอพอตอนนั้นเนี่ยได้ได้เรียนแล้วนะคะ
ฮะ ครับครับ
จำได้ไหมคะว่ามีเพื่อนมีใครบ้างที่ตอนนั้นที่เรียนเตรียมด้วยกันมีมีมีท่านไหนที่เป็นศิลปินที่แบบว่าอ่ะพูดไปแล้วคนอาจจะรู้จักบ้างอะค่ะ
คือ อ๋อก็ก็มี อาจารย์อวบจันทเสน
อ๋อค่ะ
อาจารย์กำจร
ค่ะ
แล้วก็ ก็มีหลายคนที่เขาเป็นช่างปั้นอาจารย์กนกอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็รู้จักกันตั้งแต่ตอนที่เรียนอยู่เตรียมเลยนะคะ
ครับครับสนิทกันเหมือนเหมือนเป็นญาติพี่น้องกัน
ค่ะ ค่ะแล้วพอได้เข้ามาเรียนศิลปากรจริงๆเลยอะค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ฮะ ก็ รุ่นพี่ก็ต้อนรับดี
ค่ะ
<laughs> ก็ รุ่นพี่เขาก็จะมาคุยโอ้ยไปอยู่ศิลปากรเนี่ยสบาย เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะมีรับน้องใหม่กันสนุกทุกปี <laughs> มันก็ทำให้เรารู้สึกใจชื้น
แล้วแล้วช่วงนั้นที่อาจารย์เรียนที่ศิลปากรใช่ไหมคะไม่ทราบว่าอาจารย์ฝรั่งยังอยู่ไหมคะ
ครับ ไหนนะครับ
อาจารย์ฝรั่งยังอยู่ไหมคะตอนช่วงนั้นท่านยังอยู่ใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ฝรั่งพอเราได้มีได้มาเรียนกับอาจารย์ฝรั่งจริง
อยู่สิครับอยู่อยู่ อ่าฮะ อ่าก็ใจดีฮะ
ๆไม่ดุเหรอคะ
แต่แต่แต่เวลานอกห้องเนี่ยนอกห้องที่ท่านจะเข้าสอนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอ่อก็เป็นคนใจดีแล้วก็แต่เวลาเข้าห้องเกี่ยวกับเรื่องเรียนนี่ไม่ได้
ค่ะ
น่ากลัว <laughs> คือท่านจะเปลี่ยนเป็นคนที่เอาจริงเอาจังนะ
ค่ะตอนนั้นมีใครบ้างคะที่สอนอยู่
ก็มีอาจารย์เขียนยิ้มสิริ
อาจารย์เขียนค่ะ
อาจารย์สนั่นศิลากรอาจารย์แสวงสงมั่งมี
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์เฟื้อ
อาจารย์เฟื้อค่ะ
ลิพิทักษ์ อ่า
แล้วพอแบบจะเรียนจบเอ่อตอนเรียนจบแล้วเป็นไงบ้างคะตอนนั้น
อ่า เพราะปกติรุ่นพี่เนี่ยเขาเขาเป็นตัวนำพวกผม <laughs> คือคือสมัยก่อนพอตอนอนุนี่ก็ออกกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วจะเหลืออยู่แค่คนสองคนสามคนอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ที่จะเรียนปีสี่ปีห้าต่อเอ่อพอปีสามนี่ผมเริ่ม เริ่มเห็นทางแล้ว
ค่ะ
คือก็ไม่ใช่ไม่ใช่ว่า จะจะทำงานได้ดีได้อะไรนะแต่เห็นทางเห็นทาง
ค่ะค่ะ ค่ะ
ที่ ยังจับต้องมันไม่ได้
ค่ะ
เราเราจะต้องออกไป ใช้ชีวิต ศึกษามันอย่างจริงจังกับกับธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าของอาจารย์นี่ ได้ให้แนวทางเราแล้ว
ค่ะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจ
อืม
ออกทำงาน
ก็ออกตามครับเพราะเพราะว่า ทางครอบครัวก็ ลำบากเรื่องการส่งเรียน
ค่ะค่ะ
ก็ก็คิดว่าออกมาแล้วหางานทำ
ค่ะตอนนั้นคิดไหมคะว่าอยากจะทำงานอะไรคะอาจารย์
ไม่คิด <laughs> คือตอนนั้นมันรู้สึก มันมีแต่อารมณ์ที่อยาก ทำงานศิลปะเต็มสมองหมดนะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าว่า จะอยู่ยังไงไม่มีสตังค์อะไรไม่ไม่คิดเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่รู้มันรอดมาได้ไง
นี่นะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะแต่เดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเรามาคุยกันต่อนะคะว่าอ่ะออกไปแล้วแล้วก็ยังไม่คิดด้วยว่าจะทำอะไรแต่ยังไงนะคะต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ
อืม อ่ะ ไม่คิด
ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Great Star Art Show ค่ะจากช่วงที่แล้วนะคะที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์ตัดสินใจที่จะออกมาเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ตอนนั้นอาจารย์บอกตัดสินใจถูกแล้ว
อ่า ครับคือ การการที่เราจะออกมา ทำงานศิลปะแบบจริงจังนะ
ค่ะ
มันมันต้องออกไป ศึกษา กับธรรมชาติ จริงๆ
ค่ะ
นะเพราะว่าตอนที่เราเรียนนี่ก็ มันเป็น คล้ายๆบทเรียนนะ
ค่ะมันอยู่แค่ในห้อง
ที่ที่ ที่ท่านจันศิลป์วางไว้ว่า
ค่ะ
เราจะต้องศึกษาจากที่ไหน
ค่ะ
และอะไรมันเป็น <coughs> บ่อเกิด แห่งความบันดาลใจได้คิดมันมันคืออะไรอยู่ที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
อืมดังนั้นพอเราออกมา ผมก็ จะจะไปที่เมืองกาญซะคือคือเมืองกาญเมื่อก่อนเป็นป่าดิบนะชอบภูเขาก็ก็จะไปบางทีก็ไปก็ รุ่นพี่ ระดับเป็นรุ่นอาจารย์นะแต่ได้คบกันเหมือน
ค่ะ
เหมือนเป็นกลุ่มเดียวกัน
ค่ะค่ะ
ก็มีท่านอังคารท่านอาจารย์ยูท่านกูดอะไรเงี้ย
อ๋อ ท่านกูดด้วย
ซึ่ง ซึ่งซึ่งท่านจะ ชอบสอน
<laughs> คราวนี้ว่าอย่างพอณตรงนั้นพออาจารย์ได้อยู่เนี่ย
อืม อืม
บรรยากาศรอบข้างสิ่งรอบข้างมันทำให้เราได้แรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์งานไหมคะอาจารย์
ได้ความรู้ครับมันเป็นความรู้ที่
ค่ะ
ท่าน อังคารจันยูน
ค่ะ
แล้วก็ท่านกูดเนี่ย ที่ท่านได้ ได้ค้นคว้าของท่านมาท่านก็คล้ายๆว่าอบรมสั่งสอนพวกเราอีกดี
ค่ะ ค่ะ แล้วพอจากช่วงชีวิตเหล่านั้นผ่านไปอะค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นอาจารย์วางเลยค่ะว่าทำงานอะไรตอนนั้น
อืม นะ ความหวังตอนนั้นก็คือส่งงานศิลปกรรมแห่งชาติ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับการส่งประกวดในครั้งแรกก่อนค่ะอาจารย์ครั้งแรก
ครั้งแรกนี่ที่จริงผมทำความผิด <laughs> คือคือผมจบปีสามแล้ว
ค่ะ
อาจารย์ศิลป์ท่านให้เพื่อนไปตามผมมาเรียน
ค่ะ
เรียนปีสี่ปีห้าต่อท่าน
อยากจะให้เรียนให้จบ
ท่านท่านไปหาทุนมาให้
ค่ะ
จะเล่าไอ้ตอนที่ผมจบมานะ
ค่ะ
พอพอได้ทุนไปก็เพลินเลย
ค่ะ
พอพอ นึกขึ้นมาได้กลับมาเขาบอกมาเพื่อนว่ามาทำไมก็เรียนกันไปจน <laughs> ผมก็เลยโอ้ยตายแล้ว รีบหลบหลบหลีกไม่ให้อาจารย์ศิลป์เห็น
ไม่ไม่อยากเจออาจารย์
โหกลัวเลย
ค่ะ
ก็เราเอา เงินมา แล้วไม่มาเรียนอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ผมก็เลยเขียนเขียนรูปต่อไปนะ
ค่ะ
แต่นี้ พอเขียนออกมามันมันจะเป็นเรื่อง น่ากลัวเป็นเรื่องหลอนเป็นเรื่อง
ค่ะ
คล้ายๆจิตเราตกอะ
ค่ะ
แล้วเวลานอนก็ฝันร้าย ลองจำรูปที่ฝันนะ ลองเขียนเล่นดู ก็ก็เป็นรูปจุดจบที่ผมเขียนนะ
ค่ะ
แล้วแต่แต่ผมเขียนนี่ผมไม่ได้ให้ใครดูนะ
ค่ะ
ผมเขียนคล้ายๆ เออมันเป็นความฝันลองเอามาเขียนดูเลย เพื่อนผมเขาเขาเห็นเขาบอกเฮ้ยแปลกดีแล้วก็แอบแอบมาคล้ายๆเอามาอวดอวดอาจารย์ศิลป์
<laughs> แล้วพอท่านเห็น
อาจารย์ศิลป์เห็นโอ้ยเขา เขาอยู่ไหนไปเรียกเขามาเรียกเขามา เนี่ย
แล้วพอไปพบกับท่านแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อืม เข้าไปก็ดีท่านดีใจ บอกโอ้ยมามา รูปนี้ฉันชอบฉันชอบขอนะขอโอ้โห จากอยู่ใต้น้ำในนรกแล้วขึ้นสวรรค์ ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ทันทีเลยก็
ค่ะ
คือสมัยนั้นที่ผมมีแต่ความสู้ผมจะเขียน ไม่เห็นความงามของสีนะ
ค่ะ
หลังจากนั้น สักเดือนหรือหรืออะไรนะฮะ ท่านก็ให้เพื่อนไปตาม
ค่ะ
บอกไปตามเขาไปรับบางวัน
โอ
ท่าน้หิ้วไปประกวด
ประกวด
ก็เลยก็เลยครั้งแรกที่ส่งประกวด
เลยได้รางวัล ค่ะโดยที่อาจารย์ศิลป์เป็นคนส่งให้
ก็อาจารย์ศิลป์เอาไปส่ง
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์เริ่มเห็นความงามแห่งสีกลับมาอีก
ฮะ โอ้โห ตอนนี้สีผมกลับมาเยอะแยะหมดเลยมันคล้ายๆมองโลกสวยงาม
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับสัปดาห์นี้นี่บอกว่าสุดยอดแต่นะคะสัปดาห์หน้าห้ามพลาดค่ะเพราะว่าจะต้องให้อาจารย์พาชมผลงานของอาจารย์
อืม เนี่ย ครับครับ
นะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะสปอนเซอร์ใจดีของเราค่ะบริษัท
อืม
Cathy and Ann ค่ะขอขอบคุณสีอาร์ทิสติกค่ะขอขอบคุณมิสตาคลินิกค่ะขอขอบคุณเดอะมันดาดีเฮริเทจนะคะและขอขอบคุณซันช็อปชมพูใจดีกรอบรูปด้วยค่ะอย่าลืมคลิกไลค์แฟนเพจของรายการ Great Star Art Show นะคะและอย่าลืมคลิกไลค์แฟนเพจ Great Star Art Merit นะคะเพจจำหน่ายงานศิลปะนะคะซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายนะคะก็มอบให้กับมูลนิธิช่างเถิดเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้แก่นักศึกษาศิลปะที่เรียนดีมีความตั้งใจเป็นศิลปินในอนาคตแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ค่ะวันนี้นะคะโยและทีมงานคงต้องลาไปก่อนอย่าลืมติดตามเราในอาทิตย์หน้าทางช่องเก้า McotHD แห่งนี้ค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
การการที่เราจะออกมา ทำงานศิลปะแบบจริงจังนะมันมันต้องออกไป ศึกษา กับธรรมชาติเพราะว่าตอนที่เราเรียนนี่ก็ มันเป็นคล้ายๆบทเรียนนะที่ท่านอาจารย์ศิลป์วางไว้ว่า
ค่ะ
เราจะต้องศึกษาจากที่ไหน
ค่ะ
และอะไรมันเป็นบ่อเกิด แห่งความบันดาลใจได้คิดมันมันคืออะไรอยู่ที่ไหน
ค่ะ